ฝากกำลังใจให้คนป่วยด้วยครับคุณ จริงๆว่าจะเอาซาเล้งมาแล้วซาเล้งขายของ ขับมาแล้วแต่งหน้าบนรถ
ใกล้เลยเนี่ย
อุ้ยรถบ้านรถบ้าน
เนี่ยไอ้ตรงนี้ใช่ปะไอ้ที่มันเป็นสามแยกต้นโพเนี่ยนะตรงเนี้ยนะเลี้ยวขวาเข้าไปนิดเดียวอะแล้วก็ถึงเลย
อ้าวบ้านเติ้ลไม่ได้อยู่ตรงสามแยกประจำเหรอ
ไม่ใช่
ก็วันนั้นไอ้นุ่นบอกว่าไปนอนอะไรอะไรเติ้ลบอกใกล้บ้านเติ้ลเลย
เป็นแบบพิทัศน์ มาเต้นอยู่นี่นี่ ไม่สบายดีขึ้นหรือลูกอะไรไม่สบายดีขึ้นหรือลูกหรือลูก
อะไรถามไม่สบายดีขึ้นหรือยัง
แต่อยู่ในหมู่เลย
ฮะ
ในหมู่ลิเกเลย
อ๋ออยู่ในคุ้งเหรอ
แต่ว่ามันอยู่แค่คงไม่อยู่กับพวกพี่มุกพวกนี้อยู่ข้างนอก
อุ้ยถ้านี้ก็ฝากซื้อร้านของมันปูได้ดิ
ได้ซื้ออะไรซื้อให้
วันนี้ปิดเดี๋ยวเขาเป็นเจ้าภาพไงแต่ไม่เลี้ยงปูเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
อ๋อเหรอ อ๋อนี่จะมาของน้ำหอมมันปูเหรอ
ชอบมากไอเลิฟมากเลยร้านนี้ฮะ
อยู่ตรงไหนไม่รู้เลย
นี่ไง ตรงคลองอ่ะมันจะมีคลองตรงเนี้ยมันจะมีคลองแล้วพอเลี้ยวคลองไปก็ถึงเลย
ไม่รู้ เหรอ
ที่มากินบ่อย
ไม่กินปูก็เลยไม่รู้เลย ที่โรงเรียนนานาชาตินะเนี่ย รู้ยัง พม่าเต็มเลย สวัสดีครับทุกคนครับ มาครับเข้ามาแล้วฝากตรงเป็นกำลังใจให้หน่อยจ้า
ได้กี่แดงอะ
ยังไม่ได้ถึงอะไรเมื่อกี้นี้
อ้าวเหรอ พี่ก็เพิ่งหายได้คนละสีแดงแล้ว
ยังไม่ได้เหมือนกัน
นี่เล่นใกล้บ้านไงตู้โอ้โหย โรงเรียนลูกเลิกแล้วไม่ได้ไปเลยอะไม่ตื่นเลย อะไรอะน่ากินวะ
ถามว่า หมูแทะไงหมูแทะ
อ๋อหมูทะ
วาย
อุ้ยอยากกินเลยหมูทะ
ใครมาให้อะ
ไอ้แพลว
ไอแพลวมันขายไง
แล้วอันนี้มีคนซื้อยังหรือว่าต้องซื้อมันเอง
มีแล้ว
ฮะ
มีคนซื้อเราแล้ว
โอ้ยวีนเนอะ
ชื่อพวกเราเนี่ยแหละมีทุก
รู้ได้ไง
เอาเขา
เอ้ย
มีทุกคนยกเว้นไอ้หญิง
ให้เราอด
FC ถามน้องเตมาไหมวันนี้ มาน้องเตมาทุกวันครับ เพราะน้องเตต้องมาทำเวทีก่อน
โอ้มีทุกคนยกเว้นหนู FC ใจร้ายก็หนูเป็นแบบนี้
ทุกคนอย่างเงียบมาเข้ามาดูแล้วก็บอกเคาะใจแล้วก็ตุ้งด้วยนะ
FC ไม่ซื้อ
ฝากกันตรงด้วยนะครับอย่างเงียบนะทุกคนได้กำลังใจเป็นกำลังใจให้คนป่วยหน่อยนะ
เพราะผมไม่เคยมา สวัสดี ทุกคน เราบอกว่าจะไม่ตีคนแล้วไม่อยู่แล้วนะ
ฮะ
แล้วก็เรา
ไม่เอาไม้แขวนให้ลง
นี่หนูเล่นใกล้บ้านนะยังให้หนูอายเขาเพราะว่าไอ้เกม ใช่เหรอ
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก หรืออะไรลูกพุงไม่มีหรอก วันนี้เล่นใกล้บ้านผมมีให้อายเขานะเพราะวันนี้เล่นเกมมาดูเยอะ
คุยกับคนนี้ไปก่อนนะสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ก็พูดแต่เรื่อยเปื่อย
เขาพูดเดียวกันเลย แอม
โอเคเขาไม่ว่างมาดูมึง
แอม แอมไอ้นี่เขาบอกว่าให้อายเขานะเล่นใกล้บ้านลิเกมาดูเยอะบอกว่าไม่มีหรอก
ไม่มีคนดู
ไม่มีลิเกมาดูแล้วกลายเป็นพอพี่หญิงพูดเสร็จก็ ฝากด้วยนะการใกล้บ้านผมลิเกมาดูเยอะอายเขา ใครจะมาดู เอาไปเกย์กันดูปะล่ะ
ดูอยากดูลิเกดังอะ
รู้ได้ไงชอบครับชอบตัวเองรู้ได้ไง ลองตรงไหน ถ้าก็ดังจริงพวก
ดังเรื่องไหนบอก
เอาสมอต้องรู้ว่าชื่ออะไรอะ
ดังทุกเรื่องอะ ผมไม่ดังไม่บอกว่าดังแหละใช่ไหมดัง
หายป่วยยังหนูดีขึ้นครับแต่ก็ได้รางวัลจากพี่ผ่าดีขึ้นเยอะเลย